สวัสดีครับวันนี้จะมา cast เกม High School Simulator Game A นะครับแต่จริงๆฮะมันเหมือนเป็นเกมหนึ่งนะแต่จำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะ แป้งก็เคยเล่นนะฮะเกมนี้นะครับผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วอะไรซาลันซาระซาระซาลูรุอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะที่มันเป็นผู้หญิงโรคจิตนะที่ ไปฆ่าคนเพื่อเป็นเพื่ออยากจะมีแฟนเป็นอะไรนะนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยแหละเขาชอบคนนี้อยู่ นะฮะ no
No.
no บอกว่าไม่ฆ่านะ
No.
ผมก็เคยเล่นมาแล้วนะฮะแบบเอาศพไป ฆ่าแบบนี้ฆ่าทุกคน
Follow me.
ที่จะจีบรุ่นพี่น่ะจำได้แล้วมาแก แก ตายหมดเลยแกแบบนี้ฉันถนัด
All right.
ฉันถนัดแบบนี้นักเรียนมายังมาก็รอก่อนนะกดบีเพื่อหยิบอาวุธเดี๋ยวก่อนนะดูก่อนนะว่านักเรียนมายัง โอ้นักเรียน ดูก่อนนะฮะใครใครจะไปจีบรุ่นพี่ฟาดให้หมดตีให้หมด ถ้าเกิดคุณครูมาไม่ได้นะ โอเคครับ นี่ก็คือคุณครูเดินมานะฮะตะกี้เนี่ยฮะคุณครูเดินมาฮะ เราจะต้องฆ่าเด็กนักเรียนนะฮะ โอ้โหคุณครูนี่มีแต่คนใส่เสื้อผ้าเหมาะสมมากนะฮะคุณครูนี่เขาก็จะ จะอะไรนะแบบ ถ้าเกิดคุณครูเห็นเราอะว่าเราฆ่าคน จะ ครูเต็มเลย โอ้โหดูคนนี้แต่งตัวไม่เหมาะสมฆ่าคนนี้ก่อนนะ นี่เราต้องบอกว่าให้ follow me ทำไมนะ
Follow me.
นี่อะไรครับมาตามฉันมาตามฉันมาตามฉันมาถืออาวุธก็ไม่ได้นะฮะ
All right.
ฮะตามฉันมาถ้าเกิดถืออาวุธจะเป็นไรไหมลองดู ตามมาเลยตามมาเลย ในห้องน้ำในห้องน้ำอย่าคิดอย่าคิดอย่าคิด อย่าคิดทะลึ่งนะครับไม่ได้นะฮะ นี่ครับปะเข้าน้ำกันเถอะ เข้าห้องน้ำกันเถอะเข้าห้องน้ำกันเถอะ เข้าห้องน้ำกันเถอะ ไปจะเข้าไหมจะเข้าหรือไม่เข้าจะโดนแทงนะ จะเข้าหรือไม่เข้าห้องน้ำจะเข้าไหมห้องน้ำไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้า ไม่เข้าใช่ไหมเกมนี้เป็นเกมที่เล่นผิดนะ แต่เราก็เล่นเกมนะฮะดูด้วยนะฮะ เกิดชีวิตวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะเกมที่ไม่เหมาะสมก็อย่าไปทำตามอย่าเสี่ยงนะครับ ก็โดนตำรวจจับเอานะครับแบบนี้
All right.
ไปต่อนะฮะ โอ้โห ฆ่าฆ่าไหม ไอ้น้องตามพี่มาไหม น้อง
Follow me.
ตามเข้าพี่น้องชายไหมน้องเอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำหญิงน้องไม่ใช่ห้องน้ำชายนะน้อง
Follow me.
อืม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  ไปเข้าน้ำกัน เข้าน้ำกันเฮ้ยลืมหยิบอาวุธเลย เออขอหยิบอาวุธก่อนกดหยิบอาวุธกด บี นะฮะ
All right.
ไปไป ผมมีสปอนเซอร์เป็นคุณ พี พี จี Gamer นะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พี พี จี Gamer นะฮะ เป็นคนที่เขาแบบ เป็นเป็นสปอนเซอร์ให้ผมเลยนะ พี พี จี Gamer เข้าห้องกันเข้าห้องไหม ห้องน้ำหญิงไหม ไม่เข้าใช่ไหม ถ้าเลือกไม่เข้าอ่ะ ก็ต้องตายทุกคนแหละโอ้โห นี่ ห้องเลย ไม่เข้าเรียนโอ้ไม่เข้าเรียน ไม่เข้าเรียน เดี๋ยวเรียนเรียน ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่นี่เราจะลากศพไว้ตรงนี้ ประจานเขาประจานแบบนี้ประจานค่ะ นี่ใครอ่ะคุณคุณด้วย คนนี้ติดบักนะฮะ
Follow me.
ข้างหน้าข้างหน้าเร็วเร็วเร็ว มาเข้าห้องน้ำกันไหมเฮ้ยไม่เอาเลย อันนี้ผมเป็น โอ้
All right.
นะ นะ ใครนี่ นี่
Follow me.
มันอาจจะแหลกหน่อยฮะนี่ เกมนี้คือการฆ่าฆ่าเฮ้ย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 ฮะไอ้นี่เป็นพวกเราเหรอ รุ่นพี่ทำไมรุ่นพี่ทำแบบนี้ รุ่นพี่เป็นพวกเราเหรอ โอ้ไม่นะรุ่นพี่รุ่นพี่ทำแบบนี้
No.
รุ่นพี่ทำแบบนี้
No.
รุ่นพี่เป็นแฟนเราแล้ว โอ้ เฮ้ยมีจักรยานด้วยเหรอ จะปั่นไปไหนดีน้อง พี่ยัง ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเลยนะเดี๋ยวพี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
Follow me.
โอ้กดดีนะฮะกดดี
All right.
ดีฮะ ปั่นจักรยานฮะปั่นขึ้นไปบนโรงเรียนฮะ เดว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  เฮ้ยผมลืมปิดเสียงเลย ปิดเสียงเพลงอะไรจะเป็นไรไหมไม่เป็นไร โอ้โหเราสามารถเสกได้ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ยับยับ ยับ
All right. All right.
นี่แชงอ่ะ เฮ้ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นคนได้คนอื่นได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเชื่อคุณเราสามารถเปลี่ยนเป็นคนอื่นได้ ดูครับต้องจะติดใจเกมนี้นะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่านี่คืออะไร ว่า
All right.
อ๋อ ได้โอ้โหเราต้องเป็น
Follow me. All right.
ไม่ได้เหรอ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
All right.
เสกไหมเชียงดองเชียงดอง เชียง เอาเป็น โอ้ไปแล้วครับ